สวัสดีพี่น้องอยู่กับช่อง YouTube จาน Channel ครับ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ ก็พามาดูคันใหม่ครับพี่น้อง คันใหม่ของเราออกมาได้2 เดือนครับ ก็ผมเพิ่ง นี่ครับดูมือครับ จับปลาไหลครับพี่น้องใหญ่ประมาณ หลายอยู่ครับพี่น้อง ในเช้านี้เลยไม่ได้ถ่ายครับ ตอนแต่เช้ามาแต่เช้ามันเลยไม่ได้ถ่ายอันนี้ก็ประมาณ3 โมงกว่าครับ ก็กำลังต้มครับ ต้มปลาไหลครับพี่น้อง ก็อยู่ข้างหลังของเราครับ ให้ปลาต้มอยู่พี่น้อง มีตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวจะพาไปดู ปลาหลอดอีกครับดูขั้นใหม่ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจิ้งเขาก่อนครับ เพราะว่าผมต้มปลาไหลไว้ข้างหลังนี่ครับพี่น้อง ปลาไหล อยู่ข้างหลัง
ไง
ฮะ
ไม่
เอาโรงงาน เก็บมาแต่เช้ามาแต่เช้าก็ได้จับปลาไหลจังไร
เออให้เขาจับเบงกันตกไป
เขาอยู่เนี่ยคนชัก
เนี่ย
เขามาแต่เช้า เขามาพร้อมนักโค
กูไม่รู้กูเห็นแต่สเปซเขาตามกู เอาไอ้นั่นมา โอ้ยปลาไหลหน่อย ลูกมัน
อยู่ปลาไหลกับไหล
โอ้มันบ่มีคนแท่ง
นี่ครับพี่น้อง
แต่มันหลอดตายกูปล่อย
ปลาไหลครับ เหลียเดียนครับพี่น้อง <laughs> ปลาไหลเหลียเดียนครับ นี่ก็เป็นสระเก่าพี่น้อง
บอลนะ ไปวันนี้นะ ไปให้ ไปไล่
นู่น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  ไม่จี้นี่
อะไร
ปลาตัวน้อยมันตัวน้อยเว้ย
อะไร มีหลายอยู่ตรงอยู่แถวนี้วะ
นี่เนี่ย
ว่าช่วงแท่งโวยเอาอีเฉยไม่ได้แท่ง พวกแท่งมาแท่งตามตูด
โอ้
นี่แต่ บ้านสะบัวบ้านกู
ดอนแสงหมดพี่น้องเลย โกเบ200ครับ ออกใหม่เลยครับพี่น้อง อันนี้ขั้นใหม่ครับ ขั้นของปลาหลอดอยู่นู่น อยู่ฝั่งนู้นไกลๆครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมปลาหลอด ดินก็เป็นดินเหนียวครับ
300 ตะปีไปไหนมึง
ฮะ
ตะปีไปไหน ตะปีไปไหน
เออ
ไปบ้านนี่เหรอ
ไหน
ตะปีไปไหนมัน
ตะเปไปเอาน้ำ
น้ำกิน
เออ
เอาแอลกอฮอล์นี่
ไหน
เอาแอลกอฮอล์นี่
แอลกอฮอล์น้ำ
กูค่อยมาตัดให้กูเลยบอกให้เขาเกี่ยวแหมาตัดเอาใหม่ไปให้เฉยเขาถาม นี่คนมดเลยคนเสาคน
เดี๋ยวเบิดแล้ว
เฮ้ย เด็กไม่มาปะ เออ มันไปจับปลาเลยวะ เออ เดี๋ยวถ้าไปบอลน้องเสาจะไปนำ จะเสียไปไม่บุกมีไปเอาไมโครไปขุดบ้างโคนี่เนี่ยโอ้ยตาย
อืม
แต่ว่าไม่เลี้ยวหรอวะเนาะว่าละบอนี่
แล้วบอกว่านี่บ่แล้ว
ฮะ
แล้วดอก
ว่านี่บอนี่
พรุ่งนี้แหละได้ย้ายแล้วพรุ่ง
ก็นี่ใกล้ๆกัน
นั่นแหละย้ายไปนั่นแหละ
แต่ว่าเขาคุยกันแต่ว่าตอนที่แรก
สามบ่อบ่แม่นนี่แถวนี้
บ่รู้เลย
ว่ายิสามลูกกันเด้
เองเห็น อันนี้แหละเห็นว่าคุยกันว่าไงคุยอันนี้แหละคุยต่อคือ อันนี้เป็นโครงการนี่
เออบอกโครงการ
ของยายย่องนั่นเหรอวะ
ทำมานานเนี่ยบอกโครงการ
เป็น ของยายย่องว่า
<laughs> เชียวเชียว
ล่อ หมอดินหมอดินกับคนนี้
เออ
เห็นยายย่องว่าก้อย
โอ้เวลาสวิงครับพี่น้อง ถอยก่อน เดี๋ยวสวิงโดนครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวผักกินเขาครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปดูไปเยี่ยมป๋าหลอดอีกครับอีกขั้นหนึ่งครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องจาน Channel นะครับเด้อขอลงคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ